ที่ผสมกับสารสกัดใบชะมวที่ช่วยในการลดสิวและจุดด่างดำบนใบหน้าค่ะ มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นจังหวัดที่พี่อยู่เลย โดยที่พี่เลือกใช้เพราะว่าในพื้นที่ของพี่เนี่ยมีเกษตรกรที่เกี่ยวกับเรื่องมังคุดหรือกับใบชะมวเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็มันทำให้เกิดฤทธิ์ก็เลยนำมาใช้ในจังหวัดของเราค่ะ
แล้วพอจะรู้สรรพคุณอะไรบ้างคะ
ก็คือในเปลือกมังคุดนะคะ จะมีสารที่เรียกว่าแซนโทน มีฤทธิ์ในการ antioxidant ซึ่งช่วยในการลดสิว แล้วก็ในใบชะมวนะคะ มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ช่วยในการก่อสิวค่ะ
อืม ถามอีกแล้วอีก
ก็คือเราต้องศึกษาก่อนค่ะว่าสิ่งที่เราจะนำมาทดแทนเนี่ยมันมีสรรพคุณในการช่วยเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ดูว่าสิ่งนั้นเนี่ยตอบโจทย์กับการนำมาใช้กับงานของเราหรือเปล่าค่ะ โดยถ้าจะเลือกนำมาใช้ก็อาจจะเป็นในส่วนของพืชชนิดอื่นที่ช่วยในการลดสิวหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่างานของเราเนี่ยเด่นในเรื่องการลดสิวและจุดด่างดำค่ะ
อืม อ่ะถ่ายแล้ว
จะกับราวตากผ้าแบบนี้ ซึ่ง เวลาฝนตก เมื่อมันจับฝนเวลาตากผ้าก็จะจับ ที่ ถนน และเวลาฝนตกมันก็จะออกมา มันใช้กับตอนกลางคืนได้เลย
อืม
เวลาตอนกลางคืนก็จะจับ ตอนเช้า เราทำให้ยุงไม่ได้เพราะมันมีแบต
อืม
แล้วตัวเซ็นเซอร์ที่แบบว่าไอ้ตรวจจับว่ามันมีฝนตกนี่คือ มันตรวจจับยังไงเหรอคะ
มัน
เวลามีน้ำฝนตกลงไปปุ๊บมันก็จะจับเลย
อ๋อ
อืม
เซ็นเซอร์นี้เนี่ยก็คือเวลามันโดนน้ำฝนมันไม่พังเหรอคะ
มันเป็นยังไงเหรอครับ
อืม
อ๋อเห็นไว้ตรงหลังคา
มัน เลย
อ๋อมันเอาไว้ถ้าฝนตกลงมาแล้วมันก็จะทำงาน
อืม
อ๋อ
อืม
พอเรา
นี่ระบบ
ระบบมัน
อืม
ยังไงเหรอคะ
แบบ
มัน แบบ ระบบวงจรนะคะว่าวงจรมันรันโปรแกรมหรือว่าเป็น ระบบใช้ระบบอะไรอะค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นตัวทดลองอยู่ต้องใช้แบตเตอรี่
อืม
เฉพาะตอนเราจะตากผ้าพอตากผ้าเสร็จมันก็ใช้เลย พอตากผ้าเสร็จแล้วก็ถอดแบต
อื ได้ละได้ละขอบคุณได้เลยขอบคุณได้เลยขอบคุณ
What about this project? This one is our product. Our product is Mas Puasa. This one is the herbal tea that made from soursop leaves and red rose leaves.
อะไร
ถามเพิ่มดิถามอะไรก็ได้
สรรพคุณ
What it can do more?
Pardon?
I'm not good to what it can do. Do
What is this?
Yeah.
Oh,
Aku udah bilang.
I'm sorry.
Oh yes.
Tea. The name is Naswazati. Is it made from soursop leaf and we combine with red rose petal. Its tea can prevent cancer.
Where are you from, guys?
Oh.
Where are you from?
I'm from Thailand.
Oh, from Thailand.
Sorry.
Oh, sorry. Here.
ถามสิอะไรก็ได้นึกออกไหม
อันนี้คือมัน
ประโยชน์
สรรพคุณประโยชน์
ประโยชน์
มันบำรุงร่างกาย
ประโยชน์ของมันอะยังไงดี
ไม่ได้แปลนี่มา
เดี๋ยวกูหาไปให้ค่ะ
This one is our packaging. It's made from cardboard. And this one is friendly for environment. And then this one is our tea bag that made from bamboo tea bag, not from paper tea bag.
So if you can use this, so you can reuse like this to can be a canvas, flower canvases, or maybe like pencil boxes. Yeah, that's our about it. And we also add aluminum foil to make a long term for our product. Yeah.
ค่ะ
ผมถ่าย
สวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นนวัตกรรมที่อาจารย์เนี่ยพยายามจะดัดแปลงมาใช้ในลานตาก ในลานตากพวกพืชพันธุ์ทางการเกษตร ปกติเนี่ยเราเห็นว่าทางภาคอีสานเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องลานตากเขาจะไปตากตามถนนเพราะว่า พื้นที่ที่เขามีเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับกับปริมาณผลผลิตที่มีไม่มาก ในปกติเราใช้ลานตากที่เป็นคอนกรีต แต่ว่าในลานตากของที่อาจารย์คิดมาเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ทดแทนด้วยปูนซีเมนต์ทดแทนปูนซีเมนต์ด้วยเถ้าชานอ้อยเถ้าชานอ้อยที่จากกระบวนการโรงงานน้ำตาล พอทดแทนเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า อุณหภูมิที่มันสูงขึ้นของผิวหน้าเนี่ยทำให้ระยะเวลาในการตากลดน้อยลงลองยิงดูเชื่อครับลองยิงดู
ตรงนี้
ครับ ยิงแช่ไว้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องใกล้ไม่ไกลยิงแช่ไว้เลยมันไฟมันจะขึ้นเห็นไหมเท่าไหร่ครับลูก29ยิงเท่าไหร่ มันห่างอยู่ประมาณสัก2 องศา 2 องศาเซลเซียสเนี่ยเรามองว่าไม่เยอะเนาะแต่ว่ามันสามารถลดระยะเวลาในการตากได้อย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงเลย นะครับจะเห็นว่าถ้าเราสามารถลดระยะเวลาในการตากได้โอกาสที่เราจะเปลี่ยนวัสดุชุดใหม่มันเข้ามามันก็ทำให้ค่าลดค่าใช้จ่ายและหมุนวนได้เร็วขึ้น
อืม อืม
โอเคไหมครับ ครับผม
เออ
ถ้าเรามองในแง่หนึ่งเราจะสามารถลดการใช้ปูนซีเมนต์ได้นะครับเพราะมันเป็นวัสดุทดแทนถ้าเราเข้าใจจะรู้ว่าวัสดุที่เป็นปูนซีเมนต์เนี่ยมันติดก๊าซแรงค่อนข้างสูง มันก็ทำให้วัสดุที่เราทำเนี่ยมันมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม เออ อีกสักค่ะเออ
เอ
เออ อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง เออ ตัวโครงสร้างก็ได้ตัวโครงสร้างของวัสดุเออ มัน
ปกติเราถ้าเราเข้าใจปูนคอนกรีตเราจะมีปูนซีเมนต์หินทรายแล้วก็น้ำแต่ตอนนี้เราลดการใช้ปูนซีเมนต์เราจะใช้ตัวเถ้าชานอ้อยแทนอย่างน้อย
อืม
30-40% ทำให้สีมันเข้มมากขึ้น
อืม
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ความทนทานในผ่านมาตรฐานหมดเลยครับเราคำนึงถึง ความสามารถในการรับแรงความทนทานในการใช้งานในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราทดสอบมาหมดแล้วไม่มีปัญหา ครับ
อืม
ครับผมยินดีครับ